คุณชัยทุมกานนท์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับ <laughs> ผมปกติตอนเนี้ย ผมต้องขอบคุณ ดร.พิเชษฐ์ครับผมเคยเห็นแต่ในรูปถ่ายในหนังสือนะครับ เพราะเพื่อนผมก็เอามาให้ดู ผมก็บอกผมไม่เคยรู้จักเลยนะอยากจะรู้วันที่ผมมาแล้วพอดีคุณพิสิทธิ์ก็ ไปเจอผมแล้วก็ไปคุยกัน ก็บอก ขอมาแบ่งปันกันหน่อยก็ดีนะโอเคครับผมเลยมาวันนี้ก็จะมาเรียนให้ทราบว่าผมได้เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย แล้วก็ มันเป็นขนาดที่ว่า เมื่อหมอไม่เอาแล้วนะฮะ เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับทีนี้มันเข้ากระดูกแล้ว แล้วก็หน้าตานี่เป็นด้าเลยนะฮะ เริ่มสีม่วงครับ คือหลังจากผ่าตัดแล้วนะฮะแต่ผมจะเล่ากลับไปหลังนิดนึงตอนที่ผ่าตัดเนี่ย ผมไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า พอไปถึงที่นั่นปั๊บ ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าเป็นมะเร็ง กลางคืนเนี่ยต้องฉีด4 ครั้ง8 ครั้ง15 ครั้ง แล้วก็ไม่มีแรงตื่นขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ ก็เพื่อนก็บอกไปหาหมอดีกว่าทำนี้ไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แล้วผมก็เอาไปหาหมอ เผอิญวันนั้นที่ผมเรียกว่าแจ็คพอตอีกเหมือนกัน มีคนไปนั่งวนไปยืนวนวายอยู่หน้าห้องนะครับ ที่หมอรักษาอยู่ แล้วพอสักพักหนึ่งคุณหมอก็โผล่มาก็เห็นผมครับคนนึกว่าผมนั่นแหละที่ทำเสียงดังตรงนี้โวยวาย แล้วก็แกก็พูดจาเลยว่าไม่ค่อยดีละ พาเขาไปห้องไปว่า เอ้าไปนอนเตียง หันหน้าเข้ากำแพงนะครับพูดมาแรงๆนะผมก็งงอ่ะเอ๊ะทำไมพูดกับผมงี้ผมก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ใส่ถุงมือเสร็จก็เอา วัสลิน จุ่ม แหย่ก้นเลย <laughs> ลุงเป็นมะเร็งแต่เขาว่าอย่างเงี้ย ผมก็ขำครับเพราะว่าผมไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เลย หมอที่ไหนก็ไม่เคยพูดแบบนี้ แล้วก็บอกว่า จะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจไหม ถ้าชิ้นเนื้อมาตรวจ ก็เอาลูกเมียมาเซ็นด้วยเซ็นชื่อด้วยเดี๋ยวจะมาฟ้องร้องผม เพราะ เดี๋ยวคุณมาฟ้องร้องผมเนี่ยผมมีปัญหาเยอะกว่านะ เขาก็บอก เขาผ่าไอ้ชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยมันอาจติดเชื้อรุนแรงถึงตายได้ ตายไปแล้ว 4-5 คน <laughs> ผมก็เลยขำไม่มาทำไมพูดกับผมอย่างนี้ทีนี้ผมก็หันไปดูพยาบาลยังทำเสียงทำท่าทางแปลกๆผมก็รู้ว่าผมต้องเจอแจ็คพอตกันแล้วเพราะเมื่อกี้นี้เองที่ผม ก่อนที่เข้าห้องเนี่ยคุณหมอออกมาเจอผมลักษณะนั้นซึ่งนึกว่าผมเป็นคนโวยวาย ผมก็เลยตกลงกลับมาถึงบ้านก็มาคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกแล้วยังไม่รู้เหรอเนี่ย เขาอยู่กระทรวงสาธารณสุข แล้วอธิบดีเขาก็ตอนนี้มีปัญหาอยู่เขาฟ้องเขาคืออย่างนี้ อธิบดีกรมสาธารณสุขนี้เขาจะให้กับ คนที่เป็นคนไข้ก่อน ถ้าเกิดปัญหาว่าให้คนไข้ก่อนให้ก่อนเลยแล้วก็ไปสอบสวนหมอทีหลัง ทีนี้เขาก็อยู่ในส่วนของสาธารณสุขใช่ไหมครับเขาก็ไม่ยอมก็ประท้วงกันทั้งโรงพยาบาลเลย ผมก็เจอเขาตรงนี้แล้วครับ พอหลังจากนั้นคุยกับเพื่อนแต่ว่าผมก็นึกว่า หมอคงเก่งกล้าพูดตรงอย่างนี้ผมก็กลับไปเจาะเนื้อเจาะชิ้นเนื้อ เสร็จแล้ว วันพฤหัสเจาะชิ้นเนื้อนะครับวันพฤหัสเจาะครับ จาก10 กว่าครั้งเนี่ยมันเพิ่มพันกว่ามากกว่านั้นแล้ว วันศุกร์ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่พอวันเสาร์ตอนเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บอาเจียนพุ่งออกมาเลยครับไม่ทันมันเป็นพุ่งออกมาตรงๆเลยครับ เสร็จแล้วก็ผมก็กลับไปหา พยาบาลบอกหมอไม่มีต้องมาวันจันทร์นะครับ ผมก็ตายเลยท้องบวมแล้วครับมันฉี่ไม่ออกนะ ผมก็จับแท็กซี่ไปนู่นเลย มาศิริราช พอหมอเห็นรูปเคสนี้เขาก็ขึ้นเตียงเลยก็เอาสายเสียบเลยครับ ท้องยุบเลย <laughs> ท้องยุบเลยแบบโอ้รอดไปได้เลย นะ
เสียบนี่คือหมายถึงว่าสวนให้ปัสสาวะ
มันใช่ครับมันจะใส่ถุงใส่ถุงใส่สายแล้วก็จับปุ๊บเสียบเลยฮะ ท้องมันยุบเลยเพราะน้ำมันออกนะน้ำฉี่มันออกก็เรียกว่าโอเครอดตายไป มันก็เล่าให้คุณหมอฟังหมอก็โอเค ก็ตกลงจะ ก็ส่งตัวผมกลับมาอีกฮะอยู่โรงพยาบาลกลับมาโรงพยาบาลเก้าเขาบอกมี ลูกน้องอยู่ที่นั่น พอมาถึงปุ๊บ ลูกน้องนี่ก็เป็นเพื่อนกับหมอคนเก่าเนี่ย <laughs> ก็เอากลับไปใหม่เลยครับผมก็ซวยแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้วผมก็กลับไปหาหมอใหม่ บอกหมอถ้าคุณหมอรักษาผมช่วยใหม่ผมก็แล้วกัน ถ้าผมไม่รักษาที่คุณหมอผมก็ไม่เอาแล้วปล่อยตายแต่ก่อนหน้านั้นที่ผมจะไปหาหมอคนเนี้ยที่ไปผ่าตัดเนี่ย พอหลังจากนั้นผมก็หมอจัดเรียงอะไรสับสนนะครับพอหลังจากที่ผม เจาะที่เนี่ยเสร็จแล้วผมไปรักษาที่นี่แล้วไปเสียบสายเสร็จแล้วก็ ผมจะต้องผ่าตัดใช่ไหมฮะเพราะภายใน1 เดือนเท่านั้นเองที่ก็มีรอเตียงอยู่ต้องรอถึง7 เดือนจะได้เตียงทีนี้นะครับเป็นจุดประกายให้ผมเนี่ยเริ่มทุกคนรู้จักแล้ว ทีนี้ก็ หลังจากนั้น ผมก็ไปขึ้นไปชั้น12ครั้งนี้วันมีวันหนึ่ง ขึ้นไปชั้น12ผมก็เห็นเอ๊ะจะหาคนไหนหมอคนไหนที่มาช่วยผมได้ ก็ไปเห็นหมอมีอายุมากๆนะเดินขาลากลากมา เหลือข้างนี้แล้วมันจะมาช่วยเราได้ยังไงนะ <laughs> ด้วยความรู้สึกตรงนั้นนะ เอาละมันขั้นสุดท้ายแล้วขอนะไปคุยท่านดีกว่า ผลสุดท้ายคุณทราบไหมฮะหมอบอกไม่มีระเบียบ ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าถามหลายจุดแล้ว ประชุมกัน3 ครั้งแล้วยังไม่ได้ เอาละแต่นี้ผมก็ไม่ผมก็ต้องสู้ละ ต้องหาวิธีละ พอคุยกับท่านเสร็จฮะ พอหลังจากนั้นคุยกับท่านแล้วท่านก็ ให้แนะนำหลายๆอย่างแต่ว่าไม่สำเร็จ มีอยู่วันหนึ่งก็เดินอย่างนี้ทุกวันเดินทุกวัน จนกระทั่ง มีอยู่วันหนึ่ง คุณหมอประจำบ้านก็มาเรียกถามว่าทำอย่างนี้ได้ไหม ทำไงได้ครับ เขาจะให้นักศึกษาแพทย์เรียนครับโอ้โหผมรีบเซ็นเลยครับ <laughs> จบเลยครับตั้งแต่วันนั้นก็เลย พอหมอคนนี้ส่งให้ผมตรวจปั๊บนะฮะ ก็บอกว่าอ้าวไปตรวจเลือด พอลงไปข้างล่าง ชั้นหนึ่ง พยาบาลบอกคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าผมเนี่ยโชคดีรู้ไหมผมถามว่าโชคดีอะไรครับ บอกคุณหมอที่จะผ่าตัดลุงเนี่ย เขาผ่าตัดในหลวงเหมือนลุงเปียบเลยโอ้ยผมขนลุกสู้เลย แล้วหลังจากนั้นนะครับพอหลังจากนั้น ผ่าตัดเสร็จไปนอนชั้นที่6ชั้นที่7ชั้นที่7ในหลวงท่านประทับชั้นที่6ครับโอ้โหผมเนี่ย มีความรู้สึกว่าสมรอดตายแน่นอน นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ใจมันกำลังมันมาทุกอย่างเลย แล้วพอนอนไปถึง12วันไอ้สองพอวันรุ่งขึ้น การเข้าผ่าตัดเนี่ย วันที่จะผ่าตัดนะผมอาสับสนนะผ่าตัดปุ๊บเนี่ยหมอก็จะบล็อกหลังผม ผมบอกคุณหมอผมบล็อกหลังผมไม่ได้นะครับเพราะผมมีกระดูกทับเส้น เอาอย่างนั้นหยุดหยุดหยุด เอาใช้ดมยา ผมรอดมาได้ไหมผมเดินไม่ได้แล้ว <laughs> พอหลังจากนั้นก็ ในช่วงนั้นพอดีชื่อ เพื่อนผมคนชื่อติ๋ม ก็เป็นเพื่อนผมไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วก็เคยถูกโกงพร้อมๆกัน แล้วหลังจากนั้นก็ ผมก็ไม่บอกใครผมไปคนเดียวไปหาหมอคนเดียวทุกอย่างคนเดียว เขาก็สืบทราบว่าผมเนี่ยไปผ่าตัดที่นั่น เขาก็เลยไปเยี่ยมพอเขาเห็นสภาพผมเนี่ยฮะ น้ำหนักเหลือ45 กิโลประมาณนั้น นะกระดูกเนี่ย ทั้งตัวที่ผมเนี่ยกระดูก แล้วก็ ตาเนี่ยเป็นสีแพนด้าเลยนะ ตรงนี้เป็นสีม่วงๆแล้ว แกร้องไห้โฮมาเลยแล้วออกจากโรงพยาบาลไปเลยผมก็ตกใจเอ๊ะทำไมถึงไม่คุยผมว่า ไม่เจอตั้งนานอยากจะคุยด้วยผมนอนรอทั้งวันเลยฮะ ไม่มาหายไปเลย เอ๊ะเมื่อไหร่จะมาคุยกันบ้างพอรุ่งขึ้น เย็นๆแล้วจะมืดแล้วก็ไปซื้อบิมมาให้ผมทานครับ นี่ครับเป็นคนแรกที่เขาช่วยชีวิตผมนะครับ เขาไม่มีสตางค์เขาไปกู้มา ดอกร้อยละ20 บาท 20,000 กว่าบาทไปซื้อมาผมหนึ่งกระปุก การ์ซีเนีย ซึ่งการ์ซีเนียเนี่ยนะครับตรงนี้นะสุดยอดครับ เขาซื้อให้ผมทานแค่7 วันบอกมีเลือดหน้ามีเลือดฝาดแล้วเขาไปกู้มาอีกต้องเกือบ 20,000 แล้วก็ซื้อมาให้ผมครบ10 กระปุก แล้วผมทาน10 กระปุกเนี่ยนะครับพี่ หายครับ PSA 57 เหลือเท่าไหร่ใช่ไหม .022 .024 นี่ครับสุดยอดนะครับ ประทับใจมากเพราะตอนนี้นะครับผม เป็นหนี้บุญคุณเขามากๆเลยแล้วก็ ของการ์ซีเนียด้วยครับเป็นบริษัทที่สุดยอด ซึ่งทำให้คนไทยเนี่ยชีวิตรอด สุด
ใจเชื่อด้วยใช่ไหมเพราะศรัทธาด้วยใช่ไหม
ๆนะ
เพราะศรัทธาด้วยนะ
ใช่ครับศรัทธาด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณบุญชัยภูมิการนนท์มากนะคะ วันนี้วันแรกด้วยที่คุณบุญชัยมานะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้แข็งแรงแล้ว แล้วก็มาเล่า
แข็งแรง
หายแล้วครับ
ประสบการณ์ หายแล้วนะคะ
มหัศจรรย์นะครับ
มหัศจรรย์มากๆเลย
แต่ผมมีก็จะขอพูด
ค่ะ
คือตอนนี้นะฮะ คือตอนนี้นะผมผ่าตัดไปแล้วนะพี่นะทุกคนนะท่านอาจารย์ท่านวิทยาทั้งหลายนะครับผมผ่าตัดไปแล้ว ซึ่งเวลานี้นะครับ ที่ต่อลูกหมากเนี่ย เขาเหลาทิ้งไปหมดแล้ว ตรงนี้มันไม่มีที่มาบีบแล้วเวลาปวดท้องฉี่นะมันไหลมาเอง นี่ทำเงี้ยพี่ <coughs> ออกมาแล้วครับ เรื่องมือนี้ออกแล้วครับเพราะฉะนั้น ถ้าใส่เป็นเพิ่มนะพี่เอ้ยวันหนึ่งก็เป็นหมื่นไอ้เป็นพันนะ เพราะตังค์ไม่มีแน่ ไปผ่าแล้วทีนี้ผมก็เลย ทำขึ้นมาเองเป็นถุงพิเศษ เนี่ยเวลากลางคืนไม่ต้องลุกขึ้นมา 4-5 ครั้งนอนไปเลย ฉี่ได้ตลอด พอนึกถึงเช้าขึ้นมาแล้วก็ไปเททิ้งได้ อันนี้ครับโรงพยาบาล หลายสายโรงพยาบาลเขาขอถ่ายรูปไปทำเป็นวิทยาทานครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้นะครับผมยินดีแนะนำครับ
มีปัญหาปรึกษาได้นะครับ แต่กว่าจะมาถึงบิมนี่ผมก็ตามคุณลุงไปถึงชั้น 12 แล้วนะฮะ
ปวดยังไม่ปวดนะ
นะครับก็ถือว่าครบทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ 4 อาการนะครับ
ค่ะทั้งหมด 4 ท่านนะคะ
73นะครับผมอายุ
คุณบุญชัยอายุ 73 แล้วเหรอคะโอ้ยังดูแข็งแรงมากเลย
ครับผม อายุ 73นะครับ ขอเรียนถามเขาจะเรียนสั้นที่
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ผมดำเองนะพี่ผมอายุตอน50เนี่ยผมงอกครับ ทานBIM100ไอ้การ์ซีเนียมาเนี่ยผมดำครับนี่ครับไม่ได้ย้อมไม่โกงครับ
คุณบุญชัยบอกว่า
แล้วมีอีกคนนะเพื่อน ผมนะพี่เพื่อนผมนะครับชื่อบิ๋มติ๋มอ่ะที่เขาชื่อทานเนี่ยตรงกลางกระหม่อมนี่นะเขาทานบิมเนี่ย ตอนนี้ผมสวยมากไปถามเขาดู
ไม่ต้องย้อมนะครับ
นี่คือ 73 ผมดำนี่จากบิมเลยนะคะ ไม่ได้ย้อมเลยนะ
ผมเองก็เป็นเพื่อนก็เป็น
ค่ะ
ก็4ประสบการณ์ตรงนะครับจากผู้มีปัญหาสุขภาพนะครับ
ค่ะ เอาล่ะ